สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนนะครับ วันนี้ทางช่องโจเซ่จะพาทุกคนมาดันแรงค์แกรนของโหมด 4v4 แต่ว่าในโหมด 4v4 นี้พี่ไม่ใช่แรงค์แกรนนะครับคนดูแต่ว่าคนที่อยู่ในห้องพี่จะเป็นแรงค์แกรนซึ่งคนนั้นจะพาดึงไปเจอคนตึงๆนะครับและก่อนจะไปเราจะมาแต่งตัวกันก่อน เราจะเอาเซตกามทองนะครับไม่ได้ใส่นานแล้วก็คิดถึงกามทอง ส่วนกางเกงก็จะเป็นสีขาวแล้วกันนะครับส่วนทรงผมนะครับพี่ก็จะเอาเป็นทรงผม CR7 เลยแล้วกันนะครับแล้วก็ส่วน พวกหน้ากากนะครับจะเอาอะไรดีเนาะเอาแว่นตาเลยแล้วกันนะครับคุณดูนี่เลยก็เซ็ตอุ้ยกางเกงไม่เท่ว่ะกางเกงไม่เท่ว่ะเอ้ยกางเกงนี่เฮ้ยเข้ากันอยู่นะโอเคเราจะมาแต่งในธีมนี้นะครับคุณดูเพื่อเป็นการไปเล่นในโหมด 4v4 นะครับก็ค่อนข้างจะแปลกใหม่พี่ไม่เคยแต่งแบบนี้เลยโอเคนะครับก่อนจะไปดูคลิปฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับไปถึง100,000 subscribe ด้วยกันนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปสู่ในตี้เลยนะครับ
วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำ Ricmanshop ผู้ให้บริการออนไลน์ 24 ชั่วโมง จุดเด่นของร้านคือเติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%โดยมีแอดมินบริการดูแลตลอด 24 ชั่วโมงสำหรับผู้ที่สนใจเพียงแอดไลน์ Ricmanshop เน้นย้ำต้องมีแอดนำหน้านะครับ โดยมีผู้ติดตามหลักแสน หรือยกมือถือขึ้นมาสแกน QR ตรงนี้ได้เลย และถ้าเป็นเกม Free Fire ก็สามารถเติมผ่านเว็บได้ แถมได้ราคาพิเศษกว่าปกติด้วย เพื่อนที่สนใจติดตามข่าวสารโปรโมชั่นใหม่ๆเด็ดๆกิจกรรมดีๆได้ที่ Facebook Ricmanshop เติมเกมราคาถูกและ IG Ricmanshop และที่สำคัญยังพร้อมบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะครับ
โอเคตอนนี้เรามาเข้ามาสู่ในเกมแล้วครับนี่ไงคนดูดูแรงแกนหมดเลยที่เราเจอตึงไหมล่ะตึงไหมล่ะคนดูเฮ้ย
โมกิน แดง ไม่ตึง
โคตรตึงดูดิเชี่ยเราต้องไปด้วยกันใช่ไหม
แคนบุญเติมด้วย
แก
ยังกังหรือเปล่า
แคน
นกลางๆเฮ้ยเราเนี่ยไง
ยังกังว่า
แคนบุญเติม
เขาจอบอยู่เฮ้ยมันมาซ้ายมือมันมาซ้ายมือหมดเลย เพียบเลยมันมาซ้ายมือ
ทาง ไม่พี่โจมันเล่นโคบมันเล่นโคบมันมีตัวโคบ
ฮ่าเรียบร้อยตาย
ตอนแรกแค่วอร์ม
มันมีตัวโคบมีตัวโคบ
ตอนแรกแค่วอร์ม
เฮ้ยเจ้า ตายยังหัว อย่างน้อยกูก็ฆ่ากูก็ต้องฆ่ากูต้องฆ่า
เอาเหี้ย
ตัวนึงกำลังมาพี่
กูต้องฆ่าเอ้ยอย่างน้อยกูก็ฆ่าตายเว้ยโอ้โธ่
โอ้โห เอาตายทั้งสองคนมันก็ดีใจ
ยิง ยิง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 ให้ผมตายยิงให้ผมตายยิงให้ผมตายตายแล้วเรียบร้อยตายแล้วตายแล้ว <laughs> แรงแกนเราอยู่ไหนวะแรงแกนอ้าวแรงแกนเราสู้ damage โอ้โหพอได้เลยแบบเนี้ย
ร้อนร้อน
คือตอนนี้ทุกคนก็ต้องกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยไม่รู้แล้วเราจะไหวหรือเปล่าแรงแกนคนเดียวแถมสู้ damage
ไหว
ไหวไหว
ไหวคนดูไหว
เชี่ยมันก็มีไกลมันก็มีไกล
ไอ้เหี้ยเปิด
เฮ้ยล้มหนึ่งล้มหนึ่ง โอ้โหมันโดดยิงพี่อ้าว
พี่โจ้ทำไมไม่ชุบผมก่อน
เอาแล้วพี่จะรู้เหรอ <laughs> เฮ้ยอีกคนอ้าวไม่มีใครมาข้างหลัง เรียบร้อยทีมเราทีมดีมีคุณภาพตายหมด
ต้องมีเทคสอง
ผมว่าน่าจะไม่รอดนะตานี้ดูทรงละคนดูเอาจริงพี่ไกลเอาละกันเราต้องแบบ
ได้ครับ
มีตัวไกลนะครับคนดูแต่ว่าไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ฝ่ายตรงข้ามค่อนข้างจะตึงนะครับ
มีน้ำแดงเลย
ไม่ได้ตึงหรอกนั่นแหละ
ไม่ได้ตึง
ล้อมันไม่ได้ตึงล้อมันไม่ได้ตึงนะโอ้โหตัวเอง
แต่ศูนย์ damage
เออศูนย์ damage ไม่ศูนย์ damage ดิ129
เจ็บ โอ้ เอ้าแรงจังเลยเฮ้ยสองทาง
อะไรอ้าวพี่โจ้เอาพี่โจ้เป็นลมแดดเหรอพี่โจ้เป็นลมแดดเหรอ
โอ้โห ใช่ใช่ใช่ไปลงแดดคือแบบมันตึงเกินไปมันตึงเกินไปหรือเปล่าอันเนี้ย
น้องเหรอ
ตาย
น้อง ไอ้เฟียสจุ๊บพี่เลยเหรอ อ่ะเออนั่นแหละเฟียสจุ๊บพี่
ปัง ปัง
เฟียส ไปเฮ้ย
เฮ้ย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 ได้ว่ะได้ว่ะระเบิดมาโอ้โหโอ้โหเฮ้ยข้างล่างระเบิดข้างล่างตุ้มเรียบร้อยไปหมอบอะไรน้อง <laughs> หมอบมันก็ไม่ล่วงหมอบก็ไม่ได้
ตรงนี้พี่มอนตรงนี้ตรงนี้ด้านล่างด้านล่างมันใช้ UMP มันใช้ UMP
ด้านล่าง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 
UMP สองตัว UMP สองตัวมันใช้สองชาร์จแล้วตัวหนึ่งมันใช้สองชาร์จแล้ว
โอ้เรียบร้อยโดดลงมาแบบนั้น
เออโดด
เรียบร้อยแต่ละคนสภาพจริงๆบันไดไม่มีลง
ปืน ปืนมือสองโอ้ยยิงไม่ออก
มาเดียวมาเดียวมาเดียว
เอาสักหนึ่งสกอร์ก็ยังดีใจแล้วพี่หนึ่งสกอร์
มาหนึ่งสกอร์ก็ยังดีใจแม่งเอ้ย คือพี่แบบว่า ไม่ค่อยได้เล่นไงคนดูมันก็เลยไก่ฮะ โอ้โหโดน snipe มันแม่งคนมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมมึงยิงกูเนี่ยกูถามหน่อยดิ
ยังมันยิงหัวมันอยากยิงหัวแคนตัวเคเอกนายเปล่า
อ๋อใช่ใช่ใช่ประมาณนี้แหละ
เขาอยากยิงคนหล่อไงเขาแบบอยากยิงคนเก่ง
ธรรมดาธรรมดา อ่าฮะ
แต่คนเก่งกูจะตายแล้วโอ้
อ้าวเรียบร้อยตายหนึ่ง
ล้มแล้วไอ้เหี้ย
พี่มาอีกแล้ว
โอ้ยกำลังงัดหัว โดนห่างซะงั้น
เทคใหม่
เอ็กสอง
เทคใหม่เทคใหม่เทคใหม่
ตา
ที่สอง
เอ็กสอง
แรกคือแบบว่าไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยฮะคนดูไม่ได้สกอร์มันเลย
เลย
สอง
มาเอาใหม่เดี๋ยวพี่จะตั้งใจแล้วครับคนดูคือตอนนี้พี่ก็แค่วอร์มมือเท่านั้นตาสองเจอกัน ที่เดิมดูดิในขณะที่พวกเรากดตาที่2เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อหนึ่งคนในทีมถูกสุ่มมาเพราะว่าหนึ่งคนในตี้ของเราติดธุระไม่สามารถมาเล่นกับเราได้เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องได้สุ่มคนเข้ามาและในขณะที่เราเล่นตาที่2ก็เจอตี้แรงแกนชุดเดิมเลยนะครับเดี๋ยวความมันไลมันจะเกิดขึ้นหลังจากที่เราแพ้1ตาเอาเป็นว่าทุกคนไปชมกันเลยนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นมา Desert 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 มามึงมาเหอะมึงมาเหอะ
มันเอาหนีแรงแกน
ไม่ได้อะมารอบนี้เราต้องเล่นเป็นระบบว่ะเล่นเป็นระบบอะไรวะระบบแพ้ฮะ
และแกนทีมเราถึงกับท้อเลยดูดิพี่
แรงแกนทีมเราท้อเลยแรงแกนทีมเราอ่ะคือเราสุ่มมานะครับแรงแกนทีมเรา
สุดยอด
มาทางไหนอ่ะ
ยืนนิ่งเลยอ่ะ
โอ้ย
ยืนนิ่งเลย
โอ้แรงแกนทีมเรายืนนิ่งว่ะคนดูอะไรอ่ะโอ้
เขาท้อแล้วเปล่า
ท้ออะไรเล่นเกมอะไรมันก็ต้องมีแพ้มีชนะบ้างจะไปท้ออะไร เฮ้ยเกินไปหรือเปล่าแม่งมันรู้อ่ะ
เป็นเดียวเลย
เอ้า อะไรเพื่อนเอ้ยเพื่อนนายไปตลาดให้แม่เหรอครับ <laughs> เฮ้ยฮัลโหลเพื่อนเอ้ย
แต่
มันไม่ได้ไปตลาดมันยังกดทำดีได้อยู่เลย
อ๋อมันกดกูจอบเลยเหรอ
มันกดกูจอบ
ช่วยด้วยเพื่อนช่วยกูหน่อยว่าไงเพื่อน อ๋อมัน
ตายหนึ่ง
ล้มหนึ่งเหรอล้มหนึ่งเอ้ย3-3แล้ว3-3แล้ว3-3แล้ว โอ้ยโอ้โหข้างบนหลังคา
บนหลังคาขึ้นไปได้ไงน่ะ
มันก็ไต่กันขึ้นดีเว้ย มันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วโอ้โหโอ้โหอะไรวะเฮ้ยไอ้พวกนี้มันเก่งจังเลยวะมัน
เดี๋ยวทีเปิดไม้ด่าด้วย
เปิดไม้ด่า
เปิดไม้ด่าแล้ว
เดี๋ยวจะสั่งไอ้เฟียสด่าเอาเซิร์ฟมันด่าแคนแล้วเกี่ยวอะไรกับแคนล่ะ
อะไรนะมึงว่าอะไรนะ ไอ้
เกี่ยวอะไรแคนนะคะไม่เกี่ยวอะไรกับแคน
ขอยับ
เกี่ยวอะไรกับแคน
แรปแรปเพี้ยนแรปแรปแรป
บอกเขาดิแบบเป็นอะไรไม่เล่นอ่ะเป็นอะไรทุเรศ
เป็นอะไรวะไก่
เดี๋ยวพี่พูดเดี๋ยวพี่พูด แล้วเป็นอะไรครับโคตรทุเรศเลยถ้าแบบว่าไม่อยากสุ่มมาเจอก็ไปหาตี้มาเล่นนะครับอย่าแล้วก็ไม่เล่นด้วยอย่า แล้วโทษปีโทษกองที่โทษแคนอะไรอ่ะแคนเขาผิดอะไรอ่ะอย่าครับ คนละเทอะ
มึงเป็นกระเทยเราเจียวมันกระเทยเลย
เคย
ควายไปตายเลย
โอ้กระเทยควายแล้วมึงเหยียดกับเพศที่3ทำไมอ่ะแล้วมึงหรือเปล่าไอเนี่ย เล่นไม่ดีแล้วโทษปีโทษกองแล้วไม่เคยโทษตัวเองเลย
กระเทยควาย
ดูเขาพูดคำจาเหมือนหมาตัวหนึ่งเลย
ควาย
ไปหาเหยียดนู่นนี่นั่นนะดูเอานะดูเอาเดี๋ยวกูประจานเดี๋ยวกูประจานไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูประจานไอ้สัตว์เดี๋ยวกูประจานรู้มึงเดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวมึงรู้ไอ้เหี้ยมึงเป็นอะไรเป็นเปล่าดูครับคุณดูว่าเจอเหี้ยอะไรวะเนี่ย คือแบบว่าแพ้หนึ่งตาแล้วก็งอนเหมือนเด็กปัญญาอ่อนเฮ้ยคนไหนวะ
DN นะพี่ DN อะ
DN นำหน้าใช่ปะทำไม
อยู่แคนดังเลย
ทำไมมันไม่ขึ้นวะมันไม่ขึ้น DN นำหน้า
ดูตรงนั้นเลยพี่แล้วประวัติอะ
ประวัติอ๋อโอเคโอเคเห็นแล้วครับก็คนนี้นะครับเขาเป็นอะไรไม่รู้คือพวกเราเล่นพลาดมันก็ต้องมีพลาดกันบ้างแล้วก็งอนแล้วก็ไม่เล่นแล้วก็มาเปิดไม่ด่ามึงเปล่าคือแบบว่าพวกเราไม่ด่าใครก่อนแน่นอนมาเล่นเกมสนุกถ้าใช่มาด่าแคนนู่นนี่นั่นอะไรก็คนมันเล่นไม่เก่งมึงจะอะไรเนี่ยมึงอะไรกูถามมึงหน่อยดิมานิเล่นค่ะอันนี้ผู้หญิงอันนี้ผู้หญิงแต่ผู้ชายเล่นนะครับอันนี้ไม่ใช่ผู้หญิงน่าจะแฟนเล่นไอดีนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าแคนอะไรก็ฝากถึงหน่อยนะครับดูดีๆหน่อยนะครับอย่าเลอะเทอะอย่าถ้าแบบว่าไม่อยากสุ่มมาเจอทีมแบบพวกผมก็กด4คนนะครับหาตี้เล่นนะครับอย่ามาอยู่ตรงนี้นะครับเด็กปัญญาอ่อนมากเลยครับก็แค่พลาดตาเดียวอ่ะแล้วก็ไม่เล่นเลย แล้วมาเปิดไปด่ามึงเปล่ากูถามจริง
เยอะละ
อันนี้แกนนี่ใช้เสียนะครับแกนแบบว่าไม่ไหวเลยนะแกนเป็นเนี้ยเอาเจอคนเดิมเห
คนเดิม
ออกไหม
เจอคนอีกแล้ว
รอเจอคนเดิม
เนี่ยเออดิ
เดี๋ ยวปิดไมค์เดี๋ยวพี่จะถามมันเอา
ยังไงพี่
โอเค
แล้วทำไมไม่กดในตี้ล่ะเฮ้ยแล้วมากดทำไมคนเดียวทำไมอยากเจออ่ะอย่างเงียบดิ
มันเนี่ยมันเห็นเสียงมันเห็นผู้ใหญ่ไงมัน
มันกดของแล้วมันกดของแล้ว
อย่างเงียบดี
บอกแล้ว
อย่างเงียบดี
มัน
อย่าพูดพาดพิงถึงแคนแล้วก็เพศที่3แล้วมันออกจากเกมดูครับคนดูมันออกจากเกมเลย
เกมพี่ว่ามันจะมาเกม มัน
ไอ้เฮียเนี่ยโคตรเฮียเลยเป็นผู้เล่นที่แบบว่าไม่มีสปิริตแล้วก็ไม่ไหวแฮะ ไม่ไหวแฮะ โอ้เชีย ถึงเราจะไม่ไหวแต่เราก็สู้เต็มที่นะครับคือตานี้ตาที่3เราก็เจอแรงแกนเหมือนเดิมแต่ไอ้นี่มันป๊อตแปดนะครับแรงแกนเอ้ยแคนอะไรวะโดมินิกคือแคนเขาไม่ได้แบบว่าอันนั้นนะผมไม่ได้ว่าแคนเขาแต่มันอยู่ในแคนนี้และนิสัยเสียไม่รวมถึงแคนนะครับแคนคนดีเยอะแต่นิสัยมันคนเดียวคือเลอะเทอะน่ะเอาจริงๆคนดูผมว่าจะทำคลิปมาดันแรงแกนแล้วมาเจอเฮียอะไรมางงว่ะแรงแกนนิสัยเสียว่ะ งง
หัว หัวแคนอ่ะ
ถ้าพวกผมไปด่ามันก่อนนะผมไม่ว่าอะไรเลยไม่เป็นไรมาสู้กันในเกมผมจะสู้เต็มที่ เอ้ยกูยังไม่ได้สู้ด้วยซ้ำกูล้มแล้ว <laughs> ตายฮะยังไม่ได้สู้เลย มาดิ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 เอาดิโอ้โหกูเลือดจะเสื้อกูเลือดจะเสื้อกูยิงขนาดนั้นมันไม่ล้มมันไม่ล้มกูล้มแทน
มันล้มแล้วล้มแล้วหนึ่งล้มแล้วหนึ่ง
น้องน้องน้องมาซุปพี่หน่อยมาซุปพี่หน่อยทันไหมวะมันไม่ต้องซุปละน่าจะซุปไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
คือเลือดจะเสื้อ
ไอ้นี่
ทุกคนเห็นไหมผมยิงมันก่อนเลยนะคือน้องคนนั้นก็ยิงแล้วพี่ผมก็ยิงคือกูยิงปั๊บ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 มันไม่ตายกูตายแทนโอ้
เออไม่ไม่เลย
เอาง่ายๆคลิปนี้พี่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องลงเรื่องแรงอะไรคือมาลงให้น้องๆได้ดูว่ามันตึงจริงมันเจอตึงและเจอคนอะไรไม่รู้
ใช่แล้ว
เอ้าฮันนั่นไงผมก็ขึ้นแกนโกมาสเตอร์ครับ
แอน
คือมันเป็นธรรมดาของคนเราอยู่แล้วที่แบบว่าเราเล่นเราก็ต้องมีแพ้มีชนะแล้วก็ครึ่งแพ้ตาเดียวแม่งมึงถอดใจแล้วหรืออะไรเพราะผมกากเลยยังไงแล้วก็เกม2คือมันกดออกเลยมันไม่สนหาอะไรเลยคือดูดิบอกว่าคนอื่นนิสัยเสียแล้วก็เหยียดเพศที่3ด้วยงงอะไรของมันวะไอ้นี่สงสัยว่ากินยาผิดเม็ดก็คงไม่ใช่นะครับสมองมีปัญหาก็น่าเข้าทางอยู่นะแล้วก็มาหาว่ารวมทั้งคงทั้งแค้นอะไรของมึงมึงเอ๋อเปล่ามึงคิดว่ามึงตึงเหรอมึงมาเจอได้นะ1-1กับกูอ่ะถ้ามึงเห็นคลิปเนี่ยฝากไว้หน่อยนะเจอได้นะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคนดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าแบบตึงจริงน่ะมาดิ1-1กับผมบอกแค่นั้นแหละ
แกมัน
เฮ้ยฝากไว้ด้วยไอ้อึ่งยืนชื่อมันไม่รู้นะตั้งชื่อว่าอึ่งยืนละกันนะครับ โอเคนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ไม่ชนะให้ทุกคนได้เห็นนะครับเพราะว่ามันเหตุการณ์อะไรไม่รู้งองแงกับเงื้องะนะครับบ๊ายบายครับคุณดู